เนาะผมก็เห็นดีด้วยแต่เนาะ
ไปดี หลวงปู่เสือ
น่าอร่อยจริงๆครับเนาะดูทีละร้านอร่อยทุกร้านครับผมดูแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งใจปรุงรสมาเป็นอย่างดีอย่างดีอธิษฐานเลยจ้ะนะจ้ะนะหยิบไปเลยจ้ะใบโพเงินโพทองโพพ่อโพแม่ของเราในสร้างกุศลสร้างกฐินมาสามัคคีติดตัวไว้นะจ๊ะโอ้โห
มาเฮ็ดบุญก่อน
ใบแดงๆมีแรงกำลังเพิ่มขึ้นเยอะเลย ยี่สิบไม่เป็นไรจ้ะนะอย่างนี้ก็อย่าให้ต่ำกว่าร้อยอย่างน้อยก็อย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบนะจ๊ะนะเหรียญก็ใส่กระถางไว้ได้ทางนั้นจับบุญเป็นเนื้อนากันไว้ นะ เออเรื่องการทำบุญต้องอธิษฐานและทำทานต้องปรารถนาเนอะ อยากได้ไหมพี่สาวเสื้อลายแดงมานี่นู่น ชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะเคยอุ้มพระไกรหรือยังพระไกรกฐินไตรจีวร ได้บวชพระเป็นองค์ บวชพระแทนตนบวชคนแทนตัวเรา เรามีแต่ลูกสาวไม่มีลูกชายบวชไม่ได้เราก็บวชตรงนี้เลยจ้ะนี่นาคกำพร้า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ต้องอาศัยไตรจีวรผืนนี้ที่เราถวายกล่าวไว้ตรงนี้ นะ ใส่ในตู้เลยจ้ะ ตู้พระไตรไปเลยจ้ะนี่ใส่ตู้มาที่ตู้เดี๋ยวเดินไปก่อน
ฝากเขาฝากกันทำบุญกับหลวงปู่ได้ปะ
ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบาย
ฮะ
เขาอยู่โดนบ่ได้เด้
บุญให้นะจ้า
เออเขาให้เพิ่นแล้วเนาะ
เอากี่ชุด
จักบาท ฮะ เอายี่บาท
นี่หลวงปู่กำลัง จัดเตรียม
ขอบคุณใช่ครับขอบคุณครับเอา
กำลังจัดเตรียมกองกฐินพี่น้องเดี๋ยวพยุทธจะก็แม่ติงจะรวมทำบุญน้ำหลวงปู่เพราะเขาอยู่โดนบ่ได้
ใช่แล้วหลวงปู่ไปใส่แล้ว
นี่แหละเจ้าภาพกฐินภาคไกลไต่ขึ้นทั้งคู่นั่นแหละไปอธิษฐานประเคนไว้บน
นั่นเด้ ไป แม่ ใหญ่
โต๊ะไม้สักของเราอู้มาแล้วคุณแม่ ทองใบเงินหรือใบทองถ้าได้ใบเงินก็โอ้โหเงินทองไม่รั่วไหล
ดีใจดีใจ จะไปไหนอ่ะ
ถ้าอยากได้ใบทองทองก็ไหลมาเทมา
ยังยังไม่ไป เดี๋ยวทานข้าวเดี๋ยว
จะได้เป็นลูกสาวแม่ทองใบลูกชายพ่อทองคำตรงนี้แหละแม่เอ้ย
สักสิบเอ็ดโมงครึ่งให้ไป
เด้อสาธุจ้าเจ้
โอ้ยเกี่ยวกันข้างหน้าอีก อันนี้ฝากร่วมทำบุญ
อยากจะบูชาวัตถุมงคลนี่ด้านนี้นี่
ไว้ฝากกับบอสโจเนี่ย
โอ้โหอยากได้เสื้อสักตัวมานะเก้าสิบเก้าบาทของหลวงพ่อเสือ ฮะ อะไรเราก็ต้องลงทุนบ้างดิ จะมีจะมีจะ อาคณะกรรมการธนาคารบุญแลกตังค์ย่อยหน่อยแล้วนะเรียนเชิญนะเจ้าค่ะ
ร่วมทำบุญกับหลวงปู่
อันนี้โคศกสาวน้อยที่บ้านแพงเขาจะร่วมทำบุญ นี่แหละตัวโคศกเขาล่ะ
ดี โคศกสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว
รับนี้รับนี้เขาร่วมทำบุญกฐินเนี่ยตัวโคศกเขาล่ะ
ครับ
ผมจะต้องรีบเดินทางก่อน ไปงานข้างหน้า
เอา วันนี้ที่เมื่อคืนเล่นที่นู่น
น้องไผ่
หนองไผ่แล้วทีนี้วันนี้ก็ต้องมากลางวันที่ของหลวงพ่อเสือ
รถโยกับอุ้งอิงจะมา
แล้วกลับมาไวๆนะตอนไม่เกินบ่ายเที่ยงเที่ยงประมาณนั้น
กินข้าวก่อนกันไป
ลงทานเยอะ
เอาเสื้อมาให้ตัวหนึ่ง
เอาขอเสื้อหนึ่งตัวให้โฆษก
สองสองสอง
ทีมงานใหญ่ของเรานี่เอาขอเสื้อหนึ่งตัวเอ้ไซส์อะไรนะ
เอาสอง
ไซส์ M กับไซส์ L เนี่ยหลวงพ่อว่า เออ เออเดี๋ยวกรรมการจัดให้ ใส่ในตู้ เออหลวงพ่อก็ให้เห็นไหมเราบอกแล้วไม่ผิดหวัง
รวยล้าน
มาที่วัดป่าแสนธรรมเนี่ยมาเจอหลวงพ่อเสือได้ใครได้เจอเขาเรียกว่ามีบุญ ท่านจะให้ของดีของเด่นของดังกลับติดตัวไป เห็นไหมเราเออ นี่แหละครับสาธุโมทนาหลวงพ่อเป่าคาถาแป๊บเดียว นี่ โอ้ โอ้ตามไปท่านแล้วอีกหนึ่งพันบาท โอ้ยเดี๋ยวหลวงพ่อให้สวมให้เลยเห็นไหมครับ นี่ สาธุสาธุสาธุ
ให้แต่เสื้อนะมาเงินไปขอกับเมียนะ
สาธุสาธุ
เหรอ
ไม่ได้มงคลเนาะ
มงคลชีวิตของเขาขึ้นแบบว่าใครได้มีโอกาสมาพบกับหลวงพ่อเสือเนี่ยท่านมีโอกาสมีบุญจ้ะ
ให้อยู่กับวัดโยไปนานๆนี่คือโคศก เสียงทอง เนาะ ในในในทีมคณะทุกคนไม่เคยเห็นนี่แหละโคศกเขาโคศกสาวน้อยเพชรบ้านแพงชื่อพญายุทธใช่ไหม
จ้ะ
ราพญายุทธนี่นะดีใจยินดีที่วันนี้ได้เข้ามา ร่วมบุญกฐิน ตั้งแต่ ลุกขึ้นตั้งแต่เราบอกให้
อ่ะ
น้องอุ๋งอิง เนาะเขาก็มีอยู่มีกินรวยแล้วก็เดี๋ยวนี้รวยกว่าพยุทธแล้วล่ะ
อ่ะ รวยกว่าแล้ว
<laughs> ก็ไม่เป็นไรน้องก็นิสัยดี
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะเข้ามาที่นี่
เข้ามาที่นี่
เนาะเขาก็จะช่วยบอสโจทำงานทำวงไปเรื่อยๆตาม โด่งดังและชื่อเสียงของเขาเนาะตอนนี้ใครก็สู้ไม่ได้เด็กคนนี้มีพรสวรรค์ นางฟ้ามาเกิด
สาธุ
ใช่ไหมเนาะคู่บุญพ่อพ่อโจเขานะพ่อยุทธด้วย แล้วก็เห็นเห็นมีพ่อการพ่อยุทธพ่อโจ
มาแล้วพอการมาถึงนานแล้ว
ไม่เห็นไม่มารายงานตัว
พอการพอการมาเด้อ
เรียกมา เรียกมา
พอการใช้มารอตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่ยังไม่สว่าง
เหรอ จำไม่ได้คิดว่า
มาเด้อ
คิดว่าตการธรรมดาการชัยเลย
การชัยครับ
อ๋อ
คือมาจุมากราบหลวงปู่หรือยัง
กราบแล้วกราบ
นี่ ก้าวพยัคฆ์ทีมงานก้าวพยัคฆ์
อันนี้มา
เออมาเอาบุญบารมี
ใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้ไหม
ไซส์ เอ็กซ์ แอล
เอาไม้ก็ตัวหนึ่ง
มีมีมีเสื้อตัวนึงไซส์ไซส์ M ไซส์ M ของแม่บ้าน
เออ อันนี้พ่อนนท์ก็ทำมา ยุทธพ่อนนท์ก็ทำมานะเสื้อเนี่ย
อ๋อ
นนท์ก็ทำมา
อนุโมทนาบุญนะครับ ที่จริงสาวน้อยว่าจะมา เป็นมหรสพแต่ว่างานมันไม่งานไม่ตรงกัน
ทำไม
เนาะก็เลยเอาเป็นปีหน้าเนาะพระอาจารย์เนาะ
เนี่ยเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเล่นที่นี่นะ
โอ้เอาฝากเลยวันที่ยี่สิบแปดเดือน
มกรา
มกราคม ญาติพี่น้องญาติโยมเด้อ
เอาแล้วไม่ไม่ดูไม่ดูงานเลย
ผมไม่มีเวลาดูเลยวันนี้จะไปสตึกนะครับที่แรกว่าจะอยู่ร่วมถวายด้วย
ยางแตกแล้วล่ะไปไม่ได้แล้ว
ไม่ ไม่แตกหรอก นั่นคือ มุนีมนต์ป้าเขามากเขารถหกล้อเข้ามาเนาะนะครับต้องรีบไปเคลียร์งานข้างหน้างานวันนี้เล่นที่อำเภอสตึกนะครับที่หนองหัวช้างต้องรีบไปเคลียร์งานข้างหน้า มาไม่มาไม่ได้
ตอนตอนนี้คนอาจจะไม่เชื่อต้องพูดเปิดวงได้ไหมงั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นโฆษก
เอาเปิดวงเลยเหรอ
ใช่
อ่ะเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกส่งมอบความสุขบนเวทีกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่ะวันที่วันที่อะไรผมก็ลืมเอาวันนี้นะครับวันนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับญาติโยมศาสนิกชนทุกท่านนะครับร่วมทำบุญณสถานที่แห่งนี้ร่วมบุญด้วยกันอนุโมทนาจากสาธุจ้ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าผมร่วมทำบุญไปแล้ว
ผมร่วมทำบุญแล้วต้องให้พระอาจารย์แต่งให้นะร่วมทำบุญนะครับวันนี้หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันอนุโมทนาสาธุบุญนะครับขอบุญไปกับพระอาจารย์
แล้วก็
นะครับ
เนี่ยเวลาใกล้เที่ยงเนี่ยก็
โอ้ แล้วก็
แล้วบอสโจจะเข้ามาที่นี่
บอสโจกับอุ้งอิงมานะจ๊ะบอกต่อกันไปนะครับนางบอกว่า เมื่อเช้านี้เมื่อคืนนี้คุยกัน บอกว่าจะเข้ามาร่วมถวาย ต้นกฐินด้วยกับหลวงปู่นะครับเพราะฉะนั้นฝากญาติโยมทุกท่านนะครับหรือ เอฟ ซี ของบอสโจอุ้งอิง
และทุกครั้ง ที่ฝนกำลังจะตกแล้วเราไปบ้านบอสโจฝนตกไหม
ไม่ตก
เป็นไงมาตก
ก็ด้วยบุญบารมีของพระอาจารย์ เนาะนะครับไปไหนก็รำลึกถึง พ่อยศเอตลอดนะครับจะเรียก จะ กล่าวถึงพระอาจารย์ตลอดนะครับในบุญบารมีเนาะจ้ะ
ให้เขารวย
สาธุนี่ฝนไม่ตกด้วยบุญบารมีของหลวงปู่พ่อยศจะเป็นคนที่จุดธูปประจำนะครับและจะบอกขอบุญบารมีของหลวงปู่ ให้ช่วยดลบันดาล สิ่งที่ขอต่อไปก็คือขอให้รวยๆเท่านั้นสาธุสาธุ
นี่ก็โกหกมาจาก
สาธุ
สองร้อยเก้าเก้า แม่บ้าน
ที เอฟ ซี ตรงนี้คือราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มต้นให้มาสามร้อยเหรียญไม่มีทอนนะจะบอกให้
มี
ถ้ามาสี่ร้อยก็ไม่ทอนเนาะ
เหรอ
แต่ตรงนี้คือทอดกฐินเนี่ยตัวละเก้าสิบเก้าบาทนะมีหลายไซส์หลายเบอร์จ้ะ จ้ะอันนี้สองเก้าเก้าครับอ๋ออันนี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์จำแรงแปลงร่างลงมาอยู่บนเมืองมนุษย์นี่อันนี้หนึ่งร้อย พร้อมพระเมตตาองค์มหานิยมนี่ไปพูดอะไรเนี่ยนะ ก็จะคล่องหน้าที่การงานและการเงิน
ตอนตอนนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วให้ได้เก้าสิบเก้า
ครับเก้าสิบเก้าครับอีกปีนึงผมขอไว้ทดหน่อย
ได้ อยู่จนกว่าบอสโจจะไล่ออก
สาธุคงไม่กล้าไล่ออกหรอกมั้ง <laughs> สาธุครับ
นี่คือบัตรประชาชนตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วให้อยู่ถึงเก้าสิบเก้าเนาะ
โอ้
ให้รวยๆนะให้แข็งแรง
โอ้ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเหรออาจารย์
หันไปนู่นหานู่น
มีเงินเดือนกินแล้วไม่ต้องกลัวอดตาย
มีอะไรอีกที่จะให้เขาเข้ามาเอาลูกอมมา
อ่าเดี๋ยวหลวงพ่อใหญ่จะดูหลวงพ่อเสือจะดูอะไรให้อีกเนาะเนี่ยนะ เห็นไหมบอกมาไม่ผิดหวังใครมาพบหลวงพ่อเสือพระครูประหลัดของเราเดช
มีอะไรอีก
ที่วัดป่าแสงธรรมนี่นะครับเอามีอะไรอีกนั่นหลวงพ่อบอกให้อีกให้โฆษกชื่อดังของเราเนี่ยครับมีอะไรเอามา เออ เออลงบัญชีไว้เด้อ ลูกศิษย์ <laughs> ให้ลูกศิษย์ลูกหาหมดแต่คนจำหน่ายบูชาต้องลงบัญชีของหลวงพ่อเสือไว้ เดี๋ยวโอนให้เขาบัญชีสแกนแป๊บเดียวว่างั้น
เอาลูกอมมาเฮียเนี่ยลูกอม
อ้าว ว่าไงจ๊ะถูกใจแม่คุณเอ้ย สะดุ้งเลย เอาหลวงพ่อเสือนะครับนะพระครูประหลัดให้แล้วเอามาให้หมดรถทัวร์เลยมาเร็ว <laughs> จะได้หมดตู้ โอ้โห ได้หรือยังอะไรเรียกมาอีก เดี๋ยวท่านมาถึงแล้วเขตพุทธวาสลานบุญวัดป่าแสงธรรมแล้วหลวงพ่อให้แล้ว